สวยเสียงนี่เพราะมากโอ้ย โอ้ย มัดตูมเฮ้ย แม่งเข้าโต มันไม่ต่อ มันต้องสคริปต์อ่ะ โอ้โหทำไมมันตรงเป๊ะขนาดนี้ บัตเบด รูนู้นพี่รูนู้น รูนี้ไม่กัด กัดรูนู้น ไปเลยพี่ ไม่ต้องย้ำมาก อันนี้เราตีผ่านๆตีผ่านๆพอเว้ย
ไปพวก2 โล 3 โลไม้สองไม้อะรู้เรื่องทันทีเลยตี
ใช่
ว่าคันมันเท่าไหร่นะ7 ฟุตไหมทำไมมันยาวจัง
เจ็บปุ๊บ
ใช่ไหมผมก็ว่าแล้วเดี๋ยวดูแล้ว
เอาไว้เขื่อนเลยพี่
เออเพราะระดับไอ้ หน้ากับน้ำมันต้องยกอีกอ่ะ
ใช่
เดินไปเลยนะใช่ไหม
เดินเลยพี่ ไปเน้นซุ้มหน้า อาจจะต้องสคิปเข้าไป ซุ้มนี้มีตัวด้วยพี่ สคิปเลย มันต้องลึกอ่ะ เดี๋ยวลืมเซตเบรกอีก ปลากัดแม่งชอบลืม เข้า โอ้โหเฮีย หน้ากัดแล้วขนาดนั้นน่ะ แต่ตรงนี้มันใหญ่ๆนั่นเลยนะ ที่มันดันนะ ไม่ออก ไปเลย โอ้โหมันโคตรน่ากัดเลยนะ แม่ง เป็นปลามจะทนไหวได้ไง เรามาเรียกมันก่อน โอ้ยลืมไปเฮียต้นมะม่วง ต้นเด็ด
เยอะอยู่
นี่มันอยู่ตรงนี้เลยโคนต้นมะม่วงนี่เลย
ติดเต็มอยู่
โอ้ สัตว์เอ้ยชนเสาชนคานปูน ไม่เบรกไม่รู้จักเบรกชนเลย เมื่อกี้มันกัดลูกปลาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
มันเข้าซุ้มแน่นอน เฮ้ยข้างหลังนี่ข้างหลังเลยกัดลูกปลาเลย มันมีท่อน้ำน่ะมันวิ่งตามท่อน้ำอ่ะท่อใหญ่นะ
ชุดก็สวยวัดแบดก็สวย
อืม
หมายนี่สวย น้ำมันไหลไปทางนั้นแสดงว่าน้ำขึ้น ลักษณะของน้ำแถบนี้ก็จะเป็นน้ำตรงๆอยู่อย่างนี้ตลอดใช่ไหมครับ
ใช่
ว่ามันไม่ค่อยเปิดประตูน้ำ
โอ้ยน้ำเสียใต้ต้นมะขามเทศ
อืม พุ่งไปเลย
น่าจะใส่เลยนะ มันวิ่งโอ้โหขึ้นต้นไม้ไอสัตว์ปลาชะโดวิ่งอยู่ นู่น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  นั่นอีกแล้ว มันวิ่งอยู่เมื่อกี้นี้ ไปไหนเลย ฮะ แต่น้ำข้างในมันออกดำๆเนอะ ใช่ไหมแปลก พระชัยรู้นี่รู้นี่ รู้นี่กัดทุกที่
เนี่ยลุ้นเนี่ย
ใช่ ลึกมากเลย ย้ำเลยนะชายรูนั่นน่ะ ไม่บุ้ม แต่เมื่อกี้ตามผมออกมาจากรูนั่นแหละ ย้ำไว้รูนั้นเลยนะชัย มันย้ำได้สองอัน เพราะข้างหน้าผมย้ำนาน ตรงนี้ย้ำนานเลย เชี่ยเอ้ย มันกัดกูก็ได้งานแล้ว ตรงนี้น้ำไม่เสียด้วย ใช่ วัดเบส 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 เป็นไง นั่นไงล่ะเป็นไงวัดเบส S4 ด้วย ตาเป็นติด ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เบสพัดเบส S4 ครับ
พร้อมแล้วบอกนะ
ไม่เล็กนะครับอุ๊ย ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย เล่นมาก เล่นมากไปไม่ง้างพี่ เล่นมากไปหน่อย เลี้ยวขึ้นตั้งนานแล้ว
เอ้ย มีไซส์ด้วย
เล่นเยอะใส่ชิดได้นะพี่4 โลกว่า 5 โลตัวนี้มันแม่งจะกัดอยู่แล้ว
มี4 โล
ไม่ไปทางนู้นพี่
ไปรู้เรื่อง
โอ้ยเลยไปนี่ก็เดี๋ยวจะไปวัดบัวผันแล้วพี่เราไปลุยวัดบัวผันกัน บางมดเดี๋ยวจะไปลุยให้ดู มีความมั่นใจแล้ว สายมันโอเคเลยนะ ผมก็นึกว่าเล็กไงผมก็นึกว่าเล็กไงผมก็เล่นมาธรรมดาใช่ป่ะผมมาเห็นตัวอ้าวเฮีย ไม่เล็กนี่หว่า เฮีย ยาวบึบเลย ลายพอยต์เลย
โอ้ย
4 โลกว่าตัวเนี้ย
ได้มีสี่เส้นขาด
มันกัดเบามาก ไม่มานี่หรอกไปนู่น ผมว่าปลามันอยู่กลางคลอง
ได้
มันไม่อยู่ริมหรอก นี่ก็วิ่งไปบางมดเลยแหละ
จำแล้ว
เนี่ยมันอยู่ใต้ต้นไทรนี่เยอะอยู่ ลึกมาก แต่ปกติมันขึ้นจิบกันเยอะนะ อุ้ย เฮีย แม่งกัดไม่โดนได้ไงวะปัดเบรก เนี่ยชนไม้เมื่อกี้แม่งกัดเลย ชนไม้กระเด้งมาแม่งกัดเลย
น้ำตี ตีเข้าช่องนะ ไม่ใช่ว่าผมไม่ตีแล้วผมมามันก็ตีตลอด แปลกๆมันจะว่าแล้วมันตีโอ้โหย้ำไม่รู้กี่สิบไม้ เราตีประมาณ10 ไม้ มาจากไหนน้ำ
น้ำนี่มาจากไหนอ่ะ น้ำบ่อเพิ่งปล่อยมาพี่ แต่ได้อยู่ ชโดมันไม่ได้เขียวแบบน้ำเสียพี่ เขียวแพลงก์ตอนเขียวออกซิเจน โอ้โหเข้าไปได้ไงวะ เสียง แต่ไม่กล้าปั่นช้าๆสักทีนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
ดันดัน ดันดัน
อุ้ย
ขยับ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 
ไม่ขยับดันเลยอ่ะ ปลาท่อ
นี่เฉียดเนื้อไปหน่อยนึง ระวังระวังเอาต้องตั้งหัว
เกือบหูดับแล้ว แล้วเบ็ดขบเมื่อกี้
เลือดไหลได้
โอ้โห อะไรของกูวะเนี่ยบัตเบดนะ มึงเห็นเป็นอะไรเนี่ย
ไว้ใจไม่ได้ฮะ
กัดปนชก มันผมคอช้างไง โอ้โห โอ้โห S4 ครับ บางมด บางมด มีอะไรบางมดมีอะไร S4 โอ้ยโอ้โห ไม่เล็กนี่หว่า
กระโดดบิน
ชะโดบิน นะครับกัดแล้วกัดอีกนะครับ บัด หูดับ เฮียหลุดหลุดพอดีเลยเข้าใจแล้ว ดีแล้วพี่ มีใครเห็นบ้าง นี่ครับ บัดหูดับ พบกันเร็วๆนี้นะครับ ทำกันนี่สนั่นนะ ผมต้องมั่นใจบัตเบดเราต้อง ทำได้ เราต้องหยอดได้ เราต้องทำได้ เพราะมันมีตัวมันใส่แล้วนะ เข้าไปขนาดนั้นน่ะ ใช่ป่ะ น้องแซมก็น่าจะทะลุมานี่แหละ
ทะลุแกได้ตัวหนึ่งแกได้อยู่คลองข้างข่าว
เนี่ยในเนี้ยพี่ มันนะแม่งขึ้นก้มก้มไปเชี่ยไม่ยอมกัด มันหนีผมมาตั้งแต่ซุ้มนี้ไล่ไป ตีสคริปไล่แม่งหนี
ที่มาลงเรือมาให้นะ ใช่เห็นเครื่องเก็บเสียง
ตรงนี้เบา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 พี่เบา ตรงนี้เบา ตรงนี้แม่ง ขัดผมอยู่ ดูดิ เผลอปล่อยเหยื่อนิดเดียว ไอสัตว์ซุ้มสวยด้วยซุ้มนี้ ซุ้มปลากัดด้วย พอเหยื่อตกแป๊บเดียวเอง โดนเลย
โอ้ปล่อยโคตรสวยเลย ทำไมมันบัตเบดเนี่ย
เนี่ยซุ้มนี้มันกัดผมอยู่ โอ้ยแม่ง ใหญ่ด้วยเหี้ยไม่เล็กเลยอ่ะ ผมแม่งพลาดเอง พลาดได้ไงวะเนี่ยเมื่อกี้ อ่ะกูช้าๆเลย สัตว์กลัวกัดไม่โดน ลึกกว่ามันจะออกอ่ะซุ้มนี้มันลึกมาก มันมีรูข้างล่างอีก เฮ้ย เสียงเพี้ยนป่ะ สวยเสียงนี่เพราะมากโอ้ย โอ้ย มาตูมเฮ้ย
เออย้ำมา
แม่งเข้าโต
มาไหมก่อน
มันมีต่อ สะบัด ตูม หูดับหูดับ หูดับครับ
พร้อมบอกนะ
เอาผมแล้ว ผมไม่หย่อนแล้วผมงัดตลอดแล้ว S4 ครับ
ไม่ยอมแล้ว
12 25 12 25
มา
ซัดเต็มเต็ม
ผม
เหี้ย
เอาดูกัน
เห็นกันจัดจัด เห็นกันจัดจัด เฮีย เหี้ยอ้วนตึบเลย ตัวเมียนี่ว่ะ ไม่ใช่คนละตัวกันแน่เลย หูดับ ดับจริงๆไงล่ะ
ทะลุแก้มป่ะ
ทะลุเลย เบ็ดตัวนี้ไม่ต้องห่วง อันนี้โอเคแข็งแรงมาก ได้ปลา เราต้องมั่นใจ เพื่อ